บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองห้าหกเก้า ข้าพเจ้านาย Nattawat มณีรัตน์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะบาเลสุอัตตาคันตันตุเทวตาสัตตัมมังมุนิราชัสสะตุนันตุสักขะโมกทังสักเกกาเมจะรูเปคีริสิกขารัตเตจันตะลิเขวิมาเนตุเประเถจักขาเมตะลุวานาคาหาเนเกหะวัตุมหิเทเตภุมมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยคะกันทะพะนาคาตินตันตาสันติเกยังมุนิวะละวะจะนางสาธนโมเมสุมันตุ ธัมมัสสมนกาโลยังพทันตาธัมมัสสมนกาโลยังพทันตาธัมมัสสมนกาโลยังพทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะมโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถ ติอาทิกาคาถามหาการุณิโกนาโถหิอัตตายะ สัพพะปณินังตัวเลตวาสัพพะปารมีสัพพะปโตสัมปงพุทธมาอิเตนะสัจจวัจเจนะมโหตุสัพพุทธวาสหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปณินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมปงพุทธมาอิเตนะสัจจวัจเจนะมโหตุสัพพุทธวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปณินังปุเรตวาปารมีสัพพะปโตสัมปงพุทธมาอิเตนะสัจจวัจเจนะมโหตุสัพพุทธวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมยังภควาสักเกสุวิหารติกาปิละวัตุสมิงมาวเนมาตาภิกขุสักเกนะสติวันจะมติหิภิกขุสติหิสเพวะอาหันติหิทัสสหิจะโลกัตตุหิเทวตาเยปุญญาณสนิวิติตาหนติภควันตังทัสนยภิกขุสังกัญจะ อาทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกาปิละวัตุสมิงมาวเนมาตาภิกขุสังเกนะสติวันจะมติหิภิกขุสติหิสเพวะอาหันติหิทัสสหิ จะโลกธาตุหิเทวตาเยปุญญาณสนิปิติตาโหติภควันตังทัสนยภิกขุสังกัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกามยามะอุปสังกมิตวาภควโตปัสสันติเกปเจกคาตาภาเสยยามาติอัตโกตาเทวตาเสยยาตาปินามะภรวาปุริโสสัมปติตังวาพาหังปัสสารยปัสสาริจังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะเทพุทธาวาเสสุ เทเวสุอัตตะละหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโกตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิตาโกเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิ มหาสมโยภวะนัสมิงเทวกยาสมังคตาอาคตัมหะอิมังธัมมะสัมมายังทักขิตาเยวะอปะราชิตสังคันติ อาตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิตตะภิกขโวสมาททังสุอิตังอัตโนอุทุกะมะกังสุตาลทิระเนตานิคะเหตวาอินทิยานิลักขันติปันติตาติ อาตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิเจตวาหิรังเอเจตวาอปาริกังอินทหิรัง โอหัจจะมะเมชาเตจะลันติวุสุทาวิมาลาจทุมัตตาสุตันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคามิสันติอาปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปาริปุเรสันติติ อะทะโขภควาภิกขุอมาเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกตาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสสนิยภิกขุสังกัญญะเยปิเตภิกขเวตะเหสุง อาตีตมัตตานังหานโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเหสุงเสยยะถาปิไมหังเตตะละหิ เยปิเตภิกขเวอภวิสันติอนาคตมะทานังหานโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตะละหิ อาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาตาสาธุกังมานาสิกะโรทปาสิสามิติเอวัมปันเตติโกเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงเพภควาเอตทะโบจะ สิโลกมนุกัสสามิยถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคีริขพลังปหิตตาสมาหิตาพุทุเสหวะละลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอตะ โอทาตมะนะสาสุทธาวิปสันนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวามเนกาปิลวัตเวตโตอมาตยิสัทธะวเกทัตเนระเต เทวกยะเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตปะมะกลุงสุตวะพุทธศาสนาเตสัมปตุละหุญาณังอามานุสานะทัสสนังอเปเกนันสตมัทธสุง สหัสสังหัตตะสัตตะลิงสตังเอเกสหัสสานังอามานุสานะมัทธสุงอเปเกนันตมัทธกุงทิสาสปาพุทธาหุงตันจะสปังอภิญญายะวะวะกิตมานะจตุจักกุมาตาโตมันตยิสัสสะสะเกสัตเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเทโวหังกิจยิสามิกิระหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมากะปิละวัตวาอิทิมโตชุติมโตนามโตจัสสสิโนโมทัมนาภิกขุภิกนังสวิติงวนังชะสหัสสาเหมวตายขานันนตวนิโนทิมโตชุติมโตนามโตจัสสสิโนโมทัมนาภิกขุภิกนังสวิติงวนัง สาตาคีลาติสหัสสายขานานัตวานิโนอิทิมโตชุติมโตนามโตจัสสสิโนโมทัมนาภิกขุภิกนังสวิติงวนัง จินเจเตโสรัสสหัสสายขานันนตวานิโนทิมโตชุติมโตนามโตจัสสสิโนโมทัมนาภิกขุภิกขุ อภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามัตมิตาปัญจสตายขานานาตวานิโนทิมโตชุติมโตวนามโตจัสสจิโนโมทัมนาภิกขุภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาคาหิโกเปปุรสนิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสังยักขานังปัญญิรุปาสติยุมพิโลราชาคาหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมัจจทิสังราชาทัตตะรัตโถสัพพสาสติ กันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโตพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามาภะปลายทิมันโตทุติมันโตนามันโตจัสสติโนโมทามนาภิกขุภิกรังสวิติงวนัง ทักขินายจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปะสาสติกัมกุมพันธนังทิติมหาราชายสัสสิโตพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามาภะปลา อิทิมันโตทุติมันโตนามันโตจัสสติโนโมทามนาภิกขุภิกรังสวิติงวนังปัจฉิมัจจทิสังราชาวิรูปโกปัสสาสตินาคานังอธิป อธิปติมหาราชายสัสสิโตพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามาภะปลายทิมันโตทุติมันโตนามันโตจัสสติโนโมทามนาภิกขุภิกรังสวิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติกัคขานังอธิปติมหาราชาจัสสสิโตพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามาภะปลายทิมันโตทุติมันโตนามันโตจัสสติโนโมทามนาภิกขุภิกรังสวิติงวนัง ปุริมะทิสังทัตตะละโตภกิเนนะวิรุณโกปัทิเมนะวิรูปโกกุเวโรตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาตันทละมานาอัสสุมะเนกาปิละวัตเวเตสังมายามิโนทาสาอาคูเวจนิกาสถาอามายากุเวนิทุเวลินทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปะมโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโกเจวะติมรุสุยวัสสะเอเตจันเยจะราชาโนคันทปาทหาราจูภิมุทัมมานาภิกโมภิกนังสวิติงวนังอาถาคูนาภสานาคาเวสาลาสหตัญจกาอัปกัมภ รัสสตลาอาคูปายาคาสหยาติปิยามุนาทัตตะรัฐาจะอาโคนากายสัสสิโน เอราวันโนมหานโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคะราเจสหสาหรันติวิปาทิจาปกิวิสุทธจักขุไวหายสาเตวะ วนะมัชฌปตาติตาสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตตานาคะราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหะวหายันตาอาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธัง ทิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวะเสเตอิทิมโตยสัจจิโนกาลกัจจามาพิจมะอสุราเทธานะเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะมหาราโทสังอุจิสะสะตัญจะปฏิปุตตานังสเปเวโรจนามกาสนังหิตวะปริงเสนังบาหุ พัทธมุปาคามุงสมโยธานิปัตตันเตภิกุนังสวิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยจตากรุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยัสสาสะเตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทะเสเตชะสากายาสเปนันนัตวันนิโนทิมโตทิติมโตนาโตยัสสิโนโมทัมนาภิกขุภิกรังสวิติงวนัง เวทุจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจะทะมาคูปุรกิตา สุริยสุปนิสาเทวาตุริยมาคูปุรกิตาสักขตานิปุรกิตวะอาคูมันทวลาหกะภะสุนังวาสโวเสโทสโกปะกะปุรินทโตทัสเสเตชะสากายาสเปนันนัตวันนิโนทิมโตทิติมโตนาโตทัสสิโนโมทัมนาภิกขุภิกรังสวิติงวนัง อาถาคูสหปูเทวาชละมักสิ สิกขาลิวะอริจกาจะโรชาจะอุมาปุพพวิภาสิโนภรุณาภาหะธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกาสุรยะลุติจาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตระทากายาสเปนันนัตวันนิโนทิวโตทิติมันโตนังโตทัสสิโนโมทัมนาภิกขุภิกรังสวิติงวนัง สมานามาสมานามานุสามานุสุตมากิตาปสุติกาอาคูอาคูมโนปสุติกาอาสาคูหะระโยเทวาเจจะโลหิตวาสิโนปาลคามาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสกายาสเพนันตวันนิโนทิวโตชุติมันโตวันนันตุเตสัสสิโนโมทัมนาวิกมุงพิกนังสวิติงวนัง สุกากลุมหะอรุณาอาคูเวคานัสสาสะโอตาตะกายาปโมกขอาคูเทวาวิจักนาสทามตาหารักจาวิจกาจะยสัสสิโนทะนยังอาคาปจุนโนโยทิสาปอภิวสติ ทัสเสเตทัสสกายาสเปนันนตวันนิโนทิวโตชุติมโตนะโตจัสสิโนโมทัมนาภิกุงภิกนังสวิติงวนัง เคมิยาดุสิตายามาอัตกาจะยสัสสิโนสัมพิตกาลามาเสตาโตตินามาจะอาสวานิมานะละติโนอาคาอาคูปาสาคูปะเลนิมิตาทัสเสเตทัสสกายาสเปนันนตวันนิโนทิวโตชุติมโตนะโตจัสสิโนโมทัมนาภิกุงภิกนังสวิติงวนัง สันเตเตเทวานิกายาสเปนานัตวันนิโนนาวันวะเยนะอาไคถุงเยจันเยสติสาสหปาวุฒจาติมัคขีลังโอคะตินะมนาสาวังทักเขโมคะตะลังนาคังจัง จันทังวะอสิตาติตังโสภมาปะระโตจะพุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมมาโลพินโสจะโสปะคะสพิติงวนัง สหัสสะพมะโลกานังมหาพมาพิติทัติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโสทัสเสทะอิสระอาคุปันเจกะวัสสวัตติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคาภาลิโตปริวาริโตเปจะสเปอภิกันเตสินเตเทเวสปมะเกมาลเสนาภิกามิ ปันสกันหัตถบันทิยังเอถกันหัตถปันทัตถะลาเคนะพันธุมะทุโว สัมมันตาปริวาเลถมาโวมุจิตะโกจินังอิติตตะมหาเสโนกันหะเสนังปะเปสยิปานินาตละมหัจจะสาลังกัตวานะเพระวังยถาปามุตโกเมโคทานะยันโตสวิทุโกสัทธาโสปัญจุทาวติ สังกุตโลอสยังวเสตันจัสปังวิญญายะวะวกิตมานะจักุมาตโตอมันตยิสัสสะวเกสัตเนระเตธมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาทภิโก เตจะอัตปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสตนังวีตะละเคหิปกามุงเนสังโลมันปิอิจยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายสัสสิโนโมตันติสหโปเตหิสาวกาเตชะเนตุตาติ บทสวดจุลชัยปรกร นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยะธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานาลายะปะละเมสุลาสุทธิมมมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมะชยปสิทธิภวันตุเต ชยชยทะละนิทะละนีอุทธิอุทธินาทินาทีชยชยคะคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมรุราชพลนรชีชยชยคัมภีระสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาหกคีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชา ชยชยวรุณมุขสตาชยจันทะชัมปาทินาคะกุละคันถกชยชยคัจฉคนนตุลงสุกะละภุชงสีหพยคะทีปา ชยชยวรุณมุขจาตาชิตะชิตะเสนาลีปุระ สิทธินรดีชยชยสุธาสุขาสุขาชีวีชยชยธรณี ตะเลสัทธาสุชยาชยชยธรณีสันตินสัทธาชยชยมังคลาลัญญาภิภวเค ชยชยวรุณยักเขชยชยลักขเสสุระภุชเตชา ชยชยพมเมนทคนาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปทวิงสัพพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหะโลหลินเทวาชยชยพมาสุรโข ชยชยนาโควิรุณโกวิรุปโกจันทิมาลวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรมะรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปะจุนโหกุมารโรทัตตรัตถโก อัฏฐาละสะมหาเทวาสิทธิตาปสาอาทโยอิสิโนภาวกาสัพพาสยาหาโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชยกังเอเตนะชยเตเชนะชยโสทีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโสตุเตชยมังคลัง ชยโยปิพุทธัสสะสีลิมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคทยังโพธิมเตปโมทิตาชยตตาปัมมคณามเหสิโนชยโยปิพุทธัสสะปิลิมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคทยังโพธิมเตปโมทิตาชยตตาอินทคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคทยังโพธิมเตปโมทิตาชยตตาเทวคณามเหสิโนชยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคทยังโพธิมเตปโมทิตาชยตตาภุปันนคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคตยังโพธิมเตปโมทิตาชยตตานาคคณามเหสิโน ชยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจปาปิมโตปราชโยโคตยังโพธิมเตปโมทิตาชยตตาทะพัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามุเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุเชมังคะเลปริทิตบังเกสิเสปตะภะกุคะเลอภิเสเกภะ สัพพพุทธนังครับปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปตังสุหิติตังสุกโนสมุนโตตจุจังพมจาริสุปฏิกินังกายกมังวาจากมังปทักขินัง ปาทักขินังมโนกัมมังปณิติเตปทักขินาทักขินานิกัตวานะลพันเตปทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุโพนโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิกตาทีกายุกาสตาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทาทักขันตุสัพพทาตัตตานังลักขันตุสัพชินะสาสนัง ยากาจิปัตถนาเตสังสัพเพปูเรนตุมะโนรถายตะกาเลปะวัสสันตุวัสสังวัสสะวะลาหกาโลคาจุปัฏฐวาเนสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักสาวัตถิยังวิหารติเจตวเนอนาคปิณิกัสสะอาราเมตตะโกภควาภิกขุอมันติสิภิกขโวติภวตันติ เตภิกขุภควโตปัจจันโตสุภควาเอตตะโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยมตา สัพเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาอภิสเมตวาตติกติเสเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติ สัพเพสังขารานิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขติ ตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติปัมพิสัมพุทธิตวาภิสเมสปาอติกติเสเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวารติวิภัชติอุตนิกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมติตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุทธติอภิสเมติอภิสัมพุทธิตวาภิเมสเมตวาอติคติเสเสติปัญญาเปติพุทธ พันธเปติวิวรติวิภัสติวตนิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิทะโมโมจะภควาอันตมนาเตภิกขุภคโตปฏิตังวินันตุติ บทสวดเทภัทเทกรัตตคาถาแปลอตีตังนันวะคะเมยะนัปปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถาตีตัมปะหินันตังอัปปนันจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัสสะวิปัสสติอสังหิลังอสังหุปังตังวิทา มนุภะลูหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแงนคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นไว้เช่นนั้นไว้อันเจวะจิตตมาตพังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังขรันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะระโตติสันโตอติกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าว เรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัญจเวคขณะแปลสัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปตามนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเกิดเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อะทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณัง ความตายเป็นของยั่งยืนอวสังวยาปริตตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยกะจิรังอากายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตะวิญญาโนขันปัจจาวิญญาณทุนโตอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอีวะตัดอยู่ดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปัฏฐวยธัมมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปัฏฐิตวานิรุชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสตามรันติจัสสะทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะอยู่มะลิงสุจะมะลิสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเถวะหังมะลิสามิจังก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังกัมมังสเปหิปะเตหิจตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุพนโตเยเทวาสัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสตาหุตุสุขิตาหุตุทุกขาปมุตตุมาตาปิตาสุขิตาหุตุทุกขาปมุตตุสเปยติกาอสุขิตาหุตุทุกขาปมุตตุสเปอญาติกา สุขิตาหุตุทุกขาปมุตตุสเปปิสาสเปยขาสเปเปตาสุขิตาหุตุทุกขาปมุตตุสเปอาจาริยุปัชฌายะอุสุขิตาหุตุทุกขาปมุตตุ สัพเพนักขตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุตตุสัพเพสามตินังสามปิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตคันติมิยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมิยะอิติภควานะโมโพธิสัตโตคันติมิยะอิติภควา ปฏิ ปฏิทานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเลทุพิคะเลตะหิงตะหิงตาธัมมะเทเนนะภวันตุปูชิตาสัตติงกโลเตทะวิหารมันตเลเทราวัจจาจะมะคาจะภิกโว สารามิกาธานาปฏิอุปสกาคามาจเตสานิขมาจะอิสราสัมปานาภูตาภูปิตาภวันตุเตชาลาพุทธาเยปิจะอันทะสัมภวาสังเสทจตาอัตโวปปาติกานิยังนิกังธรรมวรังปฏินจเตสัพเพปิทุคัสสะกโรนตุสังขยัง นาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัตตลาจะปุกราสังโฆโหตุสมโกวะอัฏฐายะจะอิตายะจะอัมเหรกตุสัตธัมโมสัมเปหิ ธัมมะจาริโนพุทธิงสัมปาตุเนยามะธัมเมอริยปเวสิเตปัสสนาโหตุสเปปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปวังปเวนชันโตกาเลเทโวปวัสโตทุติภาวายะสัตตานังสัมมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตชังนิจังยักขันติปตุตกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุเยชนะคาถาบทส่งเทวดาทุกขปัจจาจานิทุกขาพยปัจจาจานิพยาโลกปัจจาจานิโสกาโหตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอเมหิสัพพทังปุญญาสัพพทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยา ทานังทัตทันตุสัตยสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุตันชันตุเทวตาคตา สุมงคลคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนิยังพลังตานะจัตเจเจนะรักขังปตมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนิยังพลังตานะจัตเจเจนะรักขังปตมิสัพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนิยังพลังตานะจัตเจเจนะรักขังปตมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนิยังพลังตานะจัตเจเจนะรักขังปตมิสัพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนิยังพลังตานะจัตเจเจนะรักขังปตมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนิยังพลังตานะจัตเจเจนะรักขังปตมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนิยังพลังตานะจัตเจเจนะรักขังปตมิสัพโสสัพเพพุทธาพระปตาปเจกนิยังพลังตานะจัตเจเจนะรักขังปตมิสัพโส สัพเพพุทธาพระปตาปเจกนิยังพลังตานะจัตเจเจนะรักขังปตมิสัพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสมาธิอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิจิตตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอพระเทพยดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดอนุสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งวิเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ